Good morning, students, boys and girls. What day is it today? Yes, today is Monday, the twenty-seventh of September two thousand twenty-one. We are learning Science Grade three, the topic กิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ค่ะ student คะ Vocabulary today five words. Okay, let's go. Number one ธรรมชาติอ่านว่าทออัมธรรมมออามะชออาดอชาติ Number two นิทรรศการอ่านว่านออินิทออะดอทัสสออาสะกออานอการ Number three penguin P E N Q U I E penguin นกเพนกวิน Number four pet P E T pet สัตว์เลี้ยง Number five pick P I C K pick เก็บ ค่ะ student คะ The teacher ได้ send uh, vocabulary today ให้กับ students every day in the mornings นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าเรียน Google Meet ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที student ควรที่จะ uh, practice reading and writing vocabulary every day นะคะ แล้วก็ในคาบเรียนแรก period แรกของ teacher teacher จะพา student อ่า reading นะคะเพราะการ writing ของ student ต้องเขียนให้บรรจงนะคะ และฝึกนะคะค่ะ student คะ today เราจะเรียนรู้ activity เกี่ยวกับการพัฒนาการเรียนรู้นะคะใน subject Science Grade three นะคะ Today เราจะใช้ Science Book the page number one hundred five หนึ่งร้อยห้า นะคะ แล้วก็ Science Exercise page แปดสิบเจ็ด หน้าที่ แปดสิบเจ็ด ค่ะ Student คะ Student prepare เตรียมได้เลยนะคะ โอเค เรามาดู Science Book กันก่อนนะคะ Open your book the page number one hundred five หน้าที่ หนึ่งร้อยห้า นะคะค่ะ student คะ จะเป็น activity พัฒนาการเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมที่เด็กๆได้ฝึกมานะคะอ่า student ดูที่ picture นะคะ อ่านข้อมูลแล้วตอบคำถามลงใน answer question ด้วยกันนะคะ answer question ด้วยกันระหว่าง student และ the teacher ในช่วงที่เรียน Google Meet นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆที่เรียนรู้ทางคลิปเด็กๆก็ answer question กับ the parent ได้นะคะ โอเค let's go ในปัจจุบันนี้ได้มีการนำความรู้เรื่องแม่เหล็กไฟฟ้า ไปใช้ประโยชน์ในด้านการคมนาคมนะคะ เช่นรถไฟพลังแม่เหล็ก ที่ช่วยอำนวยความสะดวกและรวดเร็วในการเดินทางมากขึ้นนะคะ โดยใช้พลังงานไฟฟ้าเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กเกิดขึ้น ซึ่งที่รางของรถไฟเนี่ย และตัวของรถไฟเนี่ยจะมีขั้วแม่เหล็กที่เหมือนกันติดอยู่ จึงทำให้รถไฟอยู่เหนือราง และช่วยลดแรงเสียดทานระหว่างราวกับ ตัวรถไฟนะคะ รางรถไฟเนี่ยกับตัวรถไฟจะทำให้ลดการเสียดทาน และทำให้รถไฟเคลื่อนที่ไปได้เร็วนะคะ เหมือนกรณีรถไฟฟ้านะคะ รถไฟฟ้าเนี่ยจะมีรางที่จะให้ไฟรถไฟฟ้าเนี่ยวิ่ง มันจะมีตัวแม่เหล็กเหนี่ยวนำระหว่าง รถไฟฟ้ากับรางแม่เหล็กดูดเอาไว้นะคะ ตรงนี้เป็นการใช้ประโยชน์นะคะ เด็กๆดูจากในภาพนะคะ ในภาพใน picture สี่จุดสองหก นะคะ รถไฟพลังแม่เหล็กเรียกว่า maglev นะคะ ตรงนี้เรามา answer question กัน number one เพราะเหตุใดรถไฟจึงลอย อยู่เหนือรางรถไฟได้นะคะ ก็เพราะพลังงานแม่เหล็กนั่นเองมีพลังงานแม่เหล็กเหนี่ยวนำนะคะ ระหว่างตัวรถไฟกับรางแม่เหล็กนะคะ number two เพราะเหตุใดรถไฟพลังแม่เหล็กจึงเคลื่อนที่ได้เร็วนะคะ การเสียดทานมันลดลง การเคลื่อนที่เลยเร็วขึ้นทำให้เป็นรถไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น number three นะคะ จากข้อมูลมีการใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กอย่างไรบ้างนะคะค่ะเด็กๆคะจากข้อมูลประโยชน์ของแม่เหล็กเนี่ยอย่างที่เราก็ได้เคยเรียนรู้แล้วเราก็ได้ทดลองกันนะคะ มีในหลายรูปแบบอย่างเช่นเครื่องเสียงเนี่ย แรงแม่เหล็ก พลังของแม่เหล็กเนี่ยจะช่วยทำให้ มีพลังเสียงขึ้นอย่างลำโพงเนี่ยนะคะ การทำงานของ เปลี่ยนแปลงของพลังงานเสียงเนี่ยที่จะส่งออกมาเป็นเสียงเพลงให้เราได้ได้ยินเนี่ยมันช่วยได้นะคะ พลังแม่เหล็กช่วยได้หรือ ลักษณะของกล่องดินสอของเด็ก case pencil นะคะ เด็กๆใช้ดินสอ pencil and rubber and ruler ใส่ไว้ในกล่อง ปิดให้มันสนิทโดยใช้แผ่นเหล็กเคลือบไปและตรงระหว่างฝากับตัวกล่องให้มันสนิทยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นเป็นลักษณะของประโยชน์ของแม่เหล็ก และอีกอย่างหนึ่งอะไรนะ ตู้เย็นใช่ไหมคะ ตู้เย็นของเด็กๆตามบ้านเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะใช้เครื่องดื่มหรือผักผลไม้แช่ เวลาปิดประตูนะคะ ปิดประตูเนี่ยจะใช้ ประโยชน์ของแม่เหล็กกับขั้วแม่เหล็กเนี่ยดึงดูดการทำให้ประตูของตู้เย็นเนี่ยปิดสนิทมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ student คะเรามาดูตรวจสอบตนเองกันนะคะอยู่ด้านล่างเมื่อนักเรียน reading ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนมาดูซิตามรายการให้ประเมินตนเองนะคะเข้าใจเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องแรงแม่เหล็กขนาดไหนนะคะจะมีทั้งหมด ห้า ข้อเด็กๆสามารถประเมินได้เลยโอเคค่ะ student คะเรามาดู Science Exercise กันนะคะ Science Exercise the page number eighty-seven นะคะ eighty-seven หน้าที่ แปดสิบเจ็ด พร้อมยังคะโอเค Open your book เป็นกิจกรรมท้าทาย นะคิดขั้นสูง เด็กๆดูพิจารณาดูข้อมูลที่กำหนดให้แล้วช่วยกันตอบคำถาม answer question กันนะคะมีน้องแม็กกับน้องแอนนะคะช่วยกันหาวิธีที่จะนำแท่งแม่เหล็กเข้าไปชิด เข้าใกล้เข็มทิศอันหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะดังภาพนะคะมี picture ให้ดู on the table นะคะเมื่อวางแท่งแม่เหล็กเข้าใกล้เข็มทิศแล้วทิศทางการชี้ของเข็มทิศจะต้อง คงเดิม จะใช้แม่เหล็กตัวไหนนะคะ จากจากการเรียนรู้แม่เหล็กเนี่ยนะคะจะมีพลังของแม่เหล็กจะอยู่ที่ขั้วขั้วเหนือใช้สัญลักษณ์แทนตัว N ใช่ไหมคะขั้วใต้ใช้สัญลักษณ์แทนตัว S นะคะขณะที่ขั้ว ของแม่เหล็กเหมือนกันตัว N มาอยู่ใกล้ตัว N มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นอาจจะเกิดการผลักนะคะไม่ไม่ไม่ ไม่เข้ามามาหากันแต่ถ้ากรณีนำขั้ว S มาอยู่กับขั้ว S ก็เช่นเดียวกันขั้วมันเหมือนกันใช่ไหมคะมันก็จะไม่เกิดปฏิกิริยาขึ้นหรือบางทีมันเกิดการผลักขึ้นนะคะแอนตี้กันเกิดขึ้นแต่ถ้าเรานำขั้ว S กับขั้ว N มาประชิดกันมันจะเกิดการดูดกันขึ้นทันทีนะคะเพราะฉะนั้นตรงเข็มทิศก็เช่นเดียวกันนะคะ ตรงที่เขาให้วาดภาพให้นักเรียนช่วยกันวาดภาพนะคะเด็กๆอาจจะใช้ลักษณะที่ว่า ใช้แท่งเหล็กที่เป็น รูปเกือกม้าก็ได้ที่เป็นโค้งรูปตัว U นะคะนะคะถ้าแท่ง N มาอยู่กับแท่ง S มันจะเกิดการดึงกันเกิดขึ้นนะคะพลังงานดูดกันเกิดขึ้นถ้าเราใช้เข็มทิศก็เช่นเดียวกันเพราะเข็มทิศเนี่ยจะมี สารแม่เหล็กอยู่ตรงที่หัวเข็มทิศมันจะเข้ามาทันทีเพราะถ้าเราพาไปตรงไหนก็จะไปตรงนั้นนะคะโอเคถ้าเราใช้ลักษณะของเป็นแท่งก็ได้นะคะแท่ง N แท่ง S นะคะ หรืออาจจะวาดเป็นภาพให้มีการดูดกันนะคะแล้วลองตอบคำถามว่าเลือกใช้แม่เหล็กแบบเด็กๆเลือกแบบไหนเลือกแบบเป็นแท่งหรือเลือกแบบเป็นรูปตัว U ก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจำนวนแท่งแม่เหล็กที่ใช้ต้องใช้สองแท่งนะคะและเหตุผลของการวางแม่เหล็กคือถ้าขั้วต่างกันจะ ดูดกัน ถ้าขั้วเหมือนกันจะผลักกัน ลักษณะตรงนี้เด็กสามารถที่จะวิเคราะห์และเติมข้อมูลตรงด้านขวามือด้านล่างได้นะคะ โอเคค่ะ student ค่ะ activity today ให้เด็กๆเเรียนรู้จาก science book and science exercise นะคะ the page numbers one hundred five and eighty-seven นะคะ แล้วเด็กๆก็ลองฝึกทำดูนะคะ แล้ว send the teacher ได้นะคะ โอเค ก่อนที่จะ send งาน the teacher ขอให้เด็กๆก็ write your name นะคะ เกรด three slash one ถ้าด้านบนอาจจะเป็นเขียนเป็น today is Monday นะ the twenty-seven of September two thousand twenty-one ลักษณะแบบนี้ต้องเขียนวันที่ด้วยแล้วเขียนชื่อ write your name ด้วย โอเคค่ะ student ค่ะ see you next time goodbye.